สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกุลในรูปแบบการสอนออนไลน์ รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้น้องป หนึ่ง จะมีทั้งหมด สาม ใบงานด้วยกันนะคะ เริ่มต้นใบงานแรกก็คือแบบฝึกหัดที่สอง อ่านสะกดคำผสมสระไอ สระไอไม้ม้วนนะคะ และเขียนคำอ่านด้วยนะ อันนี้นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนอยากให้นักเรียนชั้นป หนึ่ง ของครูกุลเนี่ยระบายสี ให้สวยงามนะคะ ซึ่งจะได้เป็นใบงานที่สวยสมบูรณ์สดใสนะคะ มาดูคำแรกเลยค่ะคำว่าใจ ดูคำว่าใจนะคะคำว่าใจ อ่านว่าจอไอใจคำที่สอง ได้ โด ไอ ได้ คำที่สาม บอ ไอ ใบ ส่วนคำที่เหลืออีกให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะ เขียนให้ถูกต้องสวยงามนะคะ ตัวหนังสือตัวเต็มบรรทัด ต่อไปค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่สามนะคะ โจทย์บอกว่าเขียนสระไอไม้ม้วนหน้าพยัญชนะให้ ที่กำหนดให้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมระบายสีเลย สระไอไม้ม้วนเติมลงไปค่ะ คำแรก ใจ ได้ ใบ ที่เหลือก็คือให้นักเรียนเติมให้สมบูรณ์นะคะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะ ต่อไปใบงานที่สามนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่สี่ เลือกคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนเติมลงในช่องว่างให้มีความหมายและอ่านคำ อันนี้ให้นักเรียนอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ มีคำไหนบ้างที่เขาจะให้เราเอานำไปเติม มีคำว่า ใบ ใน ใจ ใส มาดูค่ะ คำแรกนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดี ควรดีอะไร ดีใบ ดีใน ดีใจ ดีใส อ่ะ สมมติครูคุณเลือก ดีใจ คำต่อไป อะไรนา ใบนา ในนา ใจนา ใสนา แต่คำว่าใจเราเลือกไปแล้ว เราก็ตัดไปใช่ไหมคะ ควรเป็นคำว่า อะไรคะ ในนา อ่า นะคะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อย สำหรับใบงานวันที่ ยี่สิบสอง ก็มีเพียงแค่นี้ หวังว่านักเรียนจะทำใบงานด้วยความเข้าใจและสนุกกับการระบายสีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ